ที่นี่ไม่ใช่กองถ่ายหนัง ที่นี่ไม่ใช่โรงทาน แต่ที่นี่คือโรงพักจริงๆ ส่วนตำรวจที่เห็นก็เป็นตำรวจจริงๆ เพียงแต่พวกเขาไม่ค่อยได้ปฏิบัติหน้าที่ พวกเขาเลยเอาเวลางานมาทำกับข้าว แล้วก็นั่งเม้าท์มอยกันอย่างสนุกสนาน ซึ่งเมื่อมีคนมาแจ้งความว่าเมียหาย ตำรวจก็บอกให้กลับไปฉลอง เพราะมันคือข่าวดีซะยิ่งกว่าถูกหวย ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าโรงพักนี้เป็นโรงพักที่เละเทะและไร้ระเบียบแบบสุดๆ แต่แล้วในวันหนึ่งสารวัตรคนใหม่ก็ย้ายมาประจำการ ซึ่งเขาก็เป็นยอดตำรวจชื่อดังที่มีทั้งฝีมือและผลงานมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการกวาดล้างแก๊งมาเฟีย หรือจะเป็นการบุกจับนักการเมืองชั่ว นอกจากนี้คุรุเทพก็ยังเป็นหัวหน้าที่ดี เห็นได้จากการที่เขาพาตำรวจลูกน้องไปส่งที่บ้าน เพื่อให้ได้อยู่กับครอบครัวในช่วงเทศกาล ซึ่งคุณสมบัติของความเป็นยอดตำรวจก็ทำให้เขาได้รับมอบหมายภารกิจลับ นั่นคือการตามหาสารวัตรพากับที่อยู่ๆก็หายตัวไปอย่างปริศนา มันเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ตำรวจชื่อดังต้องย้ายมาอยู่โรงพักที่เละเทะแบบนี้ โดยหลังจากที่เขามาเห็นสภาพการทำงาน เขาก็เรียกตำรวจอาวุโสมาตำหนิ แล้วก็ถามถึงการหายตัวไปของสารวัตรพากับ ซึ่งสัมผัสก็เล่าให้ฟังตรงๆ ว่าสารวัตรพากับเป็นตำรวจที่ดีเกินไป จนมันอาจทำให้ตัวเขาเองเดือดร้อน และเนื่องจากพากับไม่ไว้ใจใครสักคน เขาเลยมักจะไปไหนมาไหนคนเดียว พอหายตัวไปเลยไม่มีพยาน และไม่มีเบาะแสอะไรให้ได้ตามหา ภารกิจลับของคุรุเทพในครั้งนี้ จึงเป็นภารกิจที่ยากกว่าทุกครั้งที่ผ่านๆมา หลังจากนั้นคุรุเทพก็หาคนไปช่วยขนของเข้าบ้านพัก ซึ่งก็มีตำรวจลูกน้องหลายคนเสนอตัว แต่คุรุเทพกลับไม่เลือกใครเลยสักคน เพราะการให้ตำรวจลูกน้องไปช่วยงานส่วนตัว ถือเป็นเรื่องที่ผิดกฎและไม่สมควรทำ แต่นอกจากตำรวจแล้ว ที่นี่ก็มีแค่หัวขโมยชื่อว่านาคา ที่มักจะก่อเหตุลักเล็กขโมยน้อย เพื่อให้ถูกจับมานั่งเม้ามอยกับเพื่อนตำรวจ แต่ถึงแม้จะรู้ว่านาคาเป็นหัวขโมย คุรุเทพก็ยังกล้าจ้างให้ทำงาน ซึ่งเมื่อนาคาไปเจอภรรยาของคุรุเทพ เขาก็เนียนทำเป็นพูดว่าเธอดูเหมือนชาวบ้านธรรมดามากกว่าจะเป็นภรรยาของนายตำรวจใหญ่ โดยหลังจากได้ยินแบบนั้น คงคาก็บอกว่าเธอดูหมอง เพราะเธอไม่ได้ใส่เครื่องประดับ เหมือนกับคุณหญิงคุณนายคนอื่นๆ ซึ่งเธอก็กลัวว่านาคาจะคิดว่าเธอไม่มีเครื่องประดับให้ใส่ จากนั้นเธอจึงได้เอาเครื่องประดับมากมายออกมาอวด โดยไม่รู้เลยว่าทั้งหมดนี้คือแผนหลอกล่อสุดแยบยลของนาคา ซึ่งเมื่อคุรุเทพมาบอกให้รู้ว่านาคาเป็นขโมย เธอก็แค่ตกใจเล็กๆน้อยๆ ไม่ถึงขั้นกลัวว่าจะตกเป็นเหยื่อ เพราะเธอรู้ดีว่าคงไม่มีขโมยคนไหน กล้าลองดีกับตำรวจอย่างคุรุเทพ โดยหลังจากนั้น เธอก็พานาคาไปซื้อผักที่ตลาด ซึ่งการที่เธอกล้าให้เขาถือกระเป๋า มันก็ทำให้เขาสับสนและสงสัยมากๆ ว่าเธอมองเขาเป็นขโมยบ้างหรือเปล่า ตัดฉากมาที่คุรุเทพหลังเขาไปสืบหาเบาะแสที่บ้านสารวัตรพากับเขาก็เจอเอกสารเกี่ยวกับการค้าทรายผิดกฎหมายที่ถึงแม้จะมีหลายสำนักข่าวออกมาเปิดโปงแต่สุดท้ายเรื่องก็เงียบหายเนื่องจากมีนักการเมืองชั่วรวมถึงตำรวจให้การสนับสนุนและมีส่วนเกี่ยวข้องซึ่งคุรุเทพก็มั่นใจว่าลูกน้องของเขาน่าจะมีข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจค้าทรายอยู่พอสมควรเขาเลยทำเป็นเลี้ยงฉลองเพื่อซื้อใจลูกน้องซึ่งมันก็เป็นวิธีที่ได้ผลเป็นอย่างดีเพราะหลังจากที่เล่าเข้าปากพวกตำรวจลูกน้องก็พากันพูดยกยอแล้วก็ยอมตอบคำถามทุกอย่างซึ่งมันก็ทำให้คุรุเทพได้รู้ว่าในตอนนี้กำลังมีการลักลอบขนทรายหลังจากนั้นคุรุเทพจึงได้บุกไปยึดรถด้วยวิธีสุดบ้าระห่ำนั่นคือลุยเดี่ยวเข้าสู้แบบไม่กลัวตายทำเอาตำรวจลูกน้องตกใจและทึ่งมากๆเพราะพวกเขาไม่เคยเห็นตำรวจแบบคุรุเทพมาก่อนโดยหลังจากยึดรถขนทรายได้แล้วคุรุเทพก็ประกาศท้าทายผ่านสื่อว่าถ้าอยากได้รถขนทรายคืนก็ให้เอาเอกสารมาคุยกันที่โรงพัก ตัดฉากมาที่นานาผู้ดูแลธุรกิจค้าทรายผิดกฎหมายเขาโกรธมากๆที่ถูกท้าทายผ่านสื่อเขาเลยโทรไปถามตำรวจรับใช้ซึ่งก็คือสัมพัฒน์ว่าสารวัตรคนใหม่มันเป็นใครทำไมมันถึงอวดดีและกล้าท้าทายเขาขนาดนี้ทางด้านสัมพัฒน์บอกว่าคุรุเทพไม่ใช่ตำรวจที่จะจัดการได้ง่ายๆเพราะตำรวจคนนี้ทั้งกล้าและบ้าระห่ำแถมเขายังเป็นตำรวจที่ไม่สนใจเงินเหมือนกับสัมพัฒน์และตำรวจหลายๆคนซึ่งนอกจากการเป็นตำรวจรับใช้นานาแล้วสัมพัฒน์ก็มักจะรีดไถชาวบ้านเช่นเมื่อเขาเห็นหนุ่มสาวจูงมือเข้าโรงแรมเขาก็ใช้อำนาจหน้าที่อย่างไม่ชอบบุกเข้าโรงแรมเพื่อไปรีดไถเอาเงินโดยขู่ว่าจะเอาผิดเรื่องที่หนีตามกันมาซึ่งสัมพัฒน์ก็ทำเป็นจับทั้งสองมาโรงพักเพื่อกดดันและทำให้กลัวมากขึ้นแต่หลังรู้ว่าหนุ่มสาวคู่นี้ไม่มีเงินสัมพัฒน์ก็กลั่นแกล้งพวกเขาทั้งสองโทษฐานที่ทำให้เขาต้องเสียเวลาด้วยการจับขังคุกเอาไว้หนึ่งคืน เช้าวันต่อมาเมื่อคุรุเทพเห็นหนุ่มสาวที่ถูกจับเขาก็เรียกมาสอบสวนด้วยตัวเองซึ่งทั้งสองก็ยอมรับว่ายังไม่ได้แต่งงานกันแต่ก็ไม่ได้หนีตามกันมาอย่างที่ถูกกล่าวหาเพราะพวกเขาต่างก็กำพร้าไม่มีพ่อแม่และไม่มีญาติผู้ใหญ่จัดการเรื่องงานแต่งให้พวกเขาเลยจะไปร่วมพิธีสมรสหมู่ที่ถูกจัดขึ้นโดยนักการเมืองท้องถิ่นโดยหลังจากที่คุรุเทพรู้เรื่องทั้งหมดนี้เขาก็ได้เรียกสัมพัฒน์มาตำหนิตักเตือนและจากนั้นเขาก็จัดงานแต่งให้หนุ่มสาวโดยให้สัมพัฒน์รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดโทษฐานที่ทำให้หนุ่มสาวไปงานสมรสหมู่ไม่ทัน ในคืนนั้นนานาได้ยกพวกบุกมาเอาเรื่องคุรุเทพซึ่งตอนนั้นผู้บัญชาการประกาศก็อยู่ด้วยและเขาก็รู้ดีว่าคนอย่างคุรุเทพเป็นคนที่ไม่เกรงกลัวใครหน้าไหนทั้งนั้นเขาเลยต้องเข้ามาขอร้องให้ใจเย็นๆเพราะเขารู้ดีว่าอีกฝ่ายก็ไม่ธรรมดาโดยเฉพาะพ่อของนานา ซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจค้าทรายผิดกฎหมายและเป็นคนที่มีอิทธิพลกว้างขวางซึ่งผู้บัญชาการประกาศก็พยายามจะจบเรื่องนี้ด้วยการพูดคุยเพราะเขาไม่อยากให้ปัญหามันลุกลามบานปลายจนกระทบภารกิจตามหาสารวัตรพากับแต่สาเหตุความไม่พอใจของดาดากลับไม่ใช่เรื่องที่รถขนทรายถูกยึดแต่มันคือเรื่องที่คุรุเทพจัดงานแต่งให้คู่หนุ่มสาวที่โรงพักเพราะความจริงแล้วหญิงสาวคนนั้นคือลูกสาวของดาดาที่ตกหลุมรักหนุ่มวรรณะต่ำชื่อระวีซึ่งคนคลั่งวรรณะอย่างดาดาก็ไม่มีทางยอมให้ลูกสาวแต่งกับคนวรรณะต่ำการที่คุรุเทพมาจัดงานแต่งให้ทั้งสองจึงถือเป็นการหยามเกียรติอย่างรุนแรงซึ่งผู้บัญชาการประกาศก็พยายามอธิบายให้คุรุเทพเข้าใจถึงความสำคัญของเกียรติและวรรณะเพื่อเกลี้ยกล่อมให้เขายอมทำตามที่ดาดาสั่งนั่นคือตามหาและพาตัวภูมิกลับมาแต่ไม่ว่าผู้บัญชาการประกาศจะพูดยังไงคุรุเทพก็ยังยึดมั่นในความถูกต้องโดยไม่สนใจเกียรติของใครหน้าไหนซึ่งเมื่อคุรุเทพไม่ยอมทำตามที่สั่งดาดาก็ตอบโต้ด้วยการให้เครือข่ายคนวรรณะสูงไล่ลูกจ้างที่เป็นคนวรรณะต่ำออกทั้งหมดจนเป็นเหตุทำให้มีชาวบ้านมากมายเดือดร้อนและนอกจากนี้ดาดาก็ยังสั่งให้ลูกน้องไปข่มขู่คุกคามหญิงชาวบ้านรวมถึงคงคาซึ่งเมื่อคุรุเทพรู้เรื่องนี้เขาก็โกรธและโมโหมากๆเขาเลยบุกไปบ้านของดาดาแล้วก็ยิงคนที่มาคุกคามหญิงสาวและหลังจากนั้นเขาก็เข้าไปคุยกับดาดาโดยไม่หวั่นกลัวซึ่งเขาก็ขู่ให้เลิกใช้วิธีแบบคนขี้ขลาดแล้วหันมาสู้กันแบบซึ่งซึ่งหน้าโดยหลังจากที่พูดจบคุรุเทพก็หยิบเบียร์มากระดกจนหมดขวดแล้วก็เอาไปตีหัวลูกน้องของนานาซึ่งเมื่อดาดาเห็นแบบนั้นเขาก็รู้ว่าคนอย่างคุรุเทพไม่สามารถจัดการได้ด้วยการใช้กำลังเขาเลยบอกว่าถ้าเขาได้ลูกสาวคืนเขาจะยอมหยุดทุกอย่างตามที่ขอซึ่งทางด้านคุรุเทพก็ตกลงรับข้อเสนอเพราะเขาเห็นแก่คงคาและชาวบ้านทุกคน หลังออกตามหาไม่นานคุรุเทพก็เจอเพื่อนสนิทของระวีซึ่งเขาก็ได้เล่าให้ฟังว่าดาดามักจะดูถูกเหยียดหยามคนวรรณะต่ำเช่นในงานเทศกาลประจำปีแม้ผู้จัดงานจะให้คนวรรณะต่ำกินข้าวกับพื้นแล้วให้ดาดานั่งกินบนโต๊ะแต่ถึงอย่างนั้นดาดาก็ยังไม่พอใจเพราะเขารังเกียจคนวรรณะต่ำมากๆจนไม่อยากจะกินข้าวในพื้นที่เดียวกันซึ่งการแบ่งแยกทางวรรณะที่แสนเลวร้ายก็ทำให้ระวีรู้สึกคับแค้นใจมากๆเขาเลยสั่งสอนเอาคืนดาดาด้วยการทำการแสดงในงานมหาวิทยาลัยที่สื่อถึงความเท่าเทียมของความเป็นคนซึ่งมันก็ขัดกับระบบวรรณะที่ดาดายึดถือนั่นเลยทำให้เขาเสียหน้าและโกรธมากๆเขาเลยส่งมือขวาของลูกชายไปจัดการสั่งสอนซึ่งเมื่อเพื่อนของระวีเห็นท่าไม่ดีพวกเขาก็รีบวิ่งหนีเพราะกลัวเดือดร้อนโดยหลังจากนั้นระวีก็ถูกกระทืบจนเข้าโรงพยาบาล ตัดฉากมาที่ภูมิ แม้เธอเป็นลูกสาวในครอบครัววรรณะสูง แต่หลังเธอเข้าเรียนหมอ เธอก็มองคนทุกคนเท่าเทียมกัน พอเธอรู้ว่าระวีถูกทำร้าย เธอเลยมาเยี่ยมเพื่อที่จะขอโทษแทนพ่อ ซึ่งการเจอกันในครั้งนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทั้งสองได้รู้จักสนิทสนมและเริ่มรู้สึกดีต่อกัน จนในที่สุดมันก็พัฒนาเป็นความรัก แต่หลังถูกบาลีจับได้ เธอก็รู้ว่าบาลีจะเอาไปบอกพ่อ เธอเลยตัดสินใจว่าจะหนีไปแต่งงาน แต่แทนที่ระวีจะพาเธอไปแต่งงานอย่างลับๆ เขากลับวางแผนพาเธอไปร่วมงานสมรสหมู่ ที่นักการเมืองจัดขึ้นเพื่อที่จะหาเสียง ซึ่งสาเหตุที่ระวีทำแบบนี้ก็เป็นเพราะเขาอยากให้ดาดารู้เรื่อง เนื่องจากความจริงแล้ว เขาไม่ได้เข้าหาภูมิเพราะตกหลุมรัก แต่เขาเข้าหาเธอเพื่อที่จะแก้แค้น ด้วยการทำให้ดาดาเสียเกียรติที่เขาหวงแหน ตัดฉากกลับมาในปัจจุบัน หลังคุรุเทพรู้ว่ามันคือการแก้แค้นของระวี เขาก็รีบนำทีมออกตามหา เพราะเขากลัวว่าภูมิจะตกอยู่ในอันตราย ซึ่งเขาก็ลองมาตามหาที่สถานขายบริการ เพราะเขาคิดว่าระวีอาจจับตัวภูมิมาขาย เพื่อทำให้ดาดาเสียเกียรติมากขึ้น โดยหลังจากค้นหาที่สถานขายบริการ แม้คุรุเทพจะไม่เจอภูมิ แต่เขาก็เจอสร้อยของเธอ ที่นาคาขโมยมาจากโรงรับจำนำ ซึ่งเมื่อคุรุเทพตามไปสืบเพิ่มเติม เขาก็ได้เบาะแสสำคัญว่าในวันนี้ระวีนัดเจอเพื่อนที่งานประกวดวัว โดยหลังจากที่สืบรู้เบาะแสสำคัญ สัมพัฒน์ก็แอบแจ้งให้บาลีรู้เป็นการส่วนตัว เพราะความจริงแล้ว บาลีหลงรักภูมิมาตั้งแต่เด็ก แต่เนื่องจากเขาไม่ใช่คนวรรณะสูง เขาเลยเจียมเนื้อเจียมตัวมาโดยตลอด ดังนั้นเมื่อคนที่เขาได้แต่เฝ้ามองหนีไปแต่งงานกับคนวรรณะต่ำ เขาเลยโกรธจนอยากจะฆ่าระวีให้ตาย โดยหลังจากที่เขารู้ว่าในตอนนี้ระวีอยู่ที่งานประกวดวัว เขาก็รีบไปที่นั่นในทันที แม้คุรุเทพจะเป็นฝ่ายหาเจอก่อน แต่หลังจากนั้นบาลีก็เข้าโจมตีในทีเผลอ จนเป็นเหตุทำให้คุรุเทพบาดเจ็บอย่างหนัก แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังฮึดสู้ โดยหลังจากจัดการพวกลูกน้องได้ทั้งหมด คุรุเทพก็เข้าดวลเดี่ยวกับบาลี ซึ่งทั้งสองก็มีฝีมือที่สูสีกันมากๆ แต่หลังสู้กันได้สักพักพวกเขาก็หยุด เพราะตอนนี้ระวีหลบหนีไปแล้ว หลังจากนั้นคุรุเทพก็ออกตามหาระวีต่อ แต่เขาก็ไม่เจอเบาะแสอะไร ตลอดการตามหานานหลายวัน จนกระทั่งในวันหนึ่ง ในระหว่างที่เขานั่งพักอยู่ริมถนน เขาก็บังเอิญเห็นรอยสักของคนวรรณะต่ำที่เหมือนกับรอยสักของระวี จากนั้นคุรุเทพเลยแอบตามไปแบบเนียนๆ จนในที่สุดเขาก็เจอระวี ที่ซ่อนตัวอยู่กับกลุ่มผู้อพยพย้ายถิ่นฐาน ซึ่งเขาก็เข้าตบตีสั่งสอนระวีที่หลอกแต่งงานกับภูมิเพื่อแก้แค้น แต่จากนั้นระวีก็ได้เล่าให้ฟังว่านอกจากภูมิแล้ว อีกคนที่มาเยี่ยมในวันนั้นคือสารวัตรพากับ ซึ่งพากับก็รู้ว่าระวีอยากจะแก้แค้น เขาเลยมาเสนอให้ช่วยสืบหาหลักฐาน เพื่อเอาผิดเรื่องที่ดาดาค้าทรายผิดกฎหมาย ซึ่งระวีก็ตกลงช่วย และจากนั้นเขาก็เริ่มตามสืบอย่างลับๆ แต่หลังเขาโทรไปบอกให้มาจับนานา เขาก็ติดต่อสารวัตรพากับไม่ได้อีกเลย ส่วนเรื่องที่เขาหลอกภูมิ เขายอมรับว่าเขาทำแบบนั้นจริงๆ แต่หลังจากได้พูดคุยปรับความเข้าใจ เขาก็รับรู้ถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ของเธอ เขาเลยตัดสินใจละทิ้งความแค้นเพื่อที่จะพาเธอหนีไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการพาเธอแอบหนีไปพร้อมกลุ่มผู้อพยพโดยหลังจากที่คุรุเทพได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดเขาก็เข้าใจและเห็นใจทั้งสองแต่ในอีกมุมเขาก็สงสารชาวบ้านที่ต้องเดือดร้อนเขาเลยขอร้องให้ภูมิกลับไปหาพ่อโดยเขาได้ให้สัญญาว่าเขาจะช่วยพูดกับดาดาให้เองซึ่งภูมิกับระวีก็เชื่อใจคุรุเทพพวกเขาเลยยอมเสี่ยงกลับไปเผชิญหน้ากับดาดาแต่ก่อนที่จะออกเดินทางคุรุเทพก็เหลือบไปเห็นบาลีที่กำลังบุกมาและจากนั้นเขาก็จับได้ว่าสัมพัทธ์คือคนที่คอยส่งข้อมูลให้บาลีแต่เนื่องจากในครั้งนี้คุรุเทพไม่ได้ถูกโจมตีในทีเผลอเขาเลยจัดการบาลีได้ง่ายๆด้วยปืน ตัดฉากมาที่ผู้บัญชาการประกาศเขามาดักรอเจออยู่ระหว่างทางเพราะคุรุเทพสร้างปัญหาบาดหมางกับดาดาแถมยังเป็นคนที่รักในความถูกต้องมากๆผู้บัญชาการประกาศเลยเป็นกังวลว่าการให้คุรุเทพเป็นคนไปเจรจาอาจยิ่งทำให้เรื่องมันลุกลามบานปลายมากขึ้นผู้บัญชาการประกาศเลยจะรับหน้าที่นี้ให้แทนโดยหลังจากส่งตัวระวีกับภูมิให้ผู้บัญชาการคุรุเทพก็นำตัวบาลีไปทรมานเพื่อสอบปากคำเกี่ยวกับการหายตัวไปของสารวัตรพากับซึ่งทางด้านบาลีก็ได้เล่าให้ฟังว่าในอดีตเขาเคยเป็นคนเร่ร่อนที่ต้องอยู่อย่างอดอดอยากอยากเหมือนหมาข้างถนนแต่ในขณะที่ไม่มีใครสักคนเหลียวแลนานากลับเป็นคนเดียวที่ยื่นมือเข้ามาช่วยและเป็นคนที่ให้ชีวิตใหม่กับบาลีซึ่งบาลีก็เคารพและเทิดทูนนานามากจนเขาทนไม่ไหวเมื่อเห็นนานาถูกหมายหัวจากนั้นเขาเลยลงมือฆ่าพากับด้วยมือเขาเองเพื่อปกป้องเจ้านายที่เขายอมตายให้ได้โดยหลังจากที่บาลีสารภาพเขาก็พาไปชี้จุดที่ฝังศพเอาไว้เพราะเขาอยากให้คุรุเทพและตำรวจคนอื่นๆได้เห็นเครื่องแบบที่เน่าเละพร้อมกับศพของพากับซึ่งหลังจากนั้นบาลีก็ถูกตัดสินลงโทษจำคุกตลอดชีวิตแต่เขาก็ดูไม่กลัวเลยสักนิดเพราะเขามั่นใจมากๆว่านานาจะช่วยเขาออกไปแน่นอน หลังเสร็จสิ้นพิธีศพของสารวัตรพากับคุรุเทพก็ได้รับแจ้งว่าพบศพปริศนาที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้แต่เมื่อคุรุเทพมาตรวจสอบด้วยตัวเองเขาก็พบรอยสักที่ข้อมือและได้รู้ว่าศพนั้นคือระวีซึ่งเขาก็เจ็บปวดเสียใจและรู้สึกผิดมากๆที่ไม่สามารถปกป้องระวีได้โดยหลังจากนั้นเขาก็ไปตบหน้าผู้บัญชาการประกาศเพราะเขาคิดว่าผู้บัญชาการทำงานรับใช้ดาดาแต่ความจริงแล้วผู้บัญชาการประกาศถูกดาดาหลอกด้วยการเล่นละครตบตาว่าเขาให้อภัยลูกสาวและยินดีรับระวีมาเป็นลูกเขยแต่หลังผู้บัญชาการประกาศกลับไปทั้งสองก็ถูกรุมทำร้ายอย่างโหดเหี้ยมทารุณซึ่งระวีก็ถูกทำร้ายจนตายคาที่ส่วนภูมิก็ถูกทิ้งไว้ให้ตายไปเองเพราะดาดาไม่อยากเห็นลูกสาวตายต่อหน้าแต่ไม่นานหลังจากนั้นผู้บัญชาการประกาศก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจ ที่อยู่ๆดาดาก็กลายเป็นพ่อที่ดีเขาเลยกลับไปดูให้แน่ใจอีกครั้งซึ่งเมื่อเขามาถึงเขาก็มาเจอศพของระวีและเจอภูมิที่บาดเจ็บสาหัสซึ่งผู้บัญชาการก็ยอมรับกับครูเทพตรงๆว่าสาเหตุที่เขาเก็บเงียบเรื่องนี้เอาไว้มันเป็นเพราะเขาขี้ขลาดตาขาวจนไม่กล้าตั้งตัวเป็นศัตรูกับดาดาเขาเลยทำได้แค่พาภูมิไปส่งโรงพยาบาลโดยหลังจากได้รู้เรื่องน่าเศร้าที่เกิดขึ้นครูเทพก็ตามไปเยี่ยมภูมิซึ่งเมื่อเขาเห็นสภาพที่บอบช้ำของเธอเขาก็โกรธแค้นและรู้สึกผิดมากๆยิ่งเมื่อเธอตัดพ้อว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อครูเทพก็ยิ่งรู้สึกแย่จนทนไม่ไหวเขาเลยจะตอบโต้เอาคืนดาดาซึ่งเขาก็จำเป็นต้องพึ่งพาประสบการณ์ของสัมพัฒน์ในเมื่อสัมพัฒน์เป็นตำรวจที่เห็นแก่เงินเขาก็จะจ้างให้มาช่วยด้วยเงินก้อนโตแต่หลังสัมพัฒน์รู้เรื่องน่าเศร้าที่เกิดขึ้นเขาก็รู้สึกผิดและสำนึกได้เขาเลยบอกว่าจะช่วยด้วยเกียรติของตำรวจแต่ในขณะเดียวกันเมื่อดาดารู้ว่าลูกสาวยังมีชีวิตรอดแถมเธอยังตั้งท้องลูกของระวีเขาก็สั่งให้ลูกชายออกตามล่าเพื่อไม่ให้ลูกของคนวรรณะต่ำได้ลืมตาดูโลกแต่หลังออกตามหาทุกโรงพยาบาลทั่วเมืองนานากลับไม่เจอแม้แต่เงาของภูมิเพราะครูเทพพาเธอมาซ่อนอยู่ที่โรงพักโดยให้คงคาเป็นคนคอยดูแลแต่เมื่อนานาสังเกตเห็นคงคาที่โรงพักเขาก็พอจะเดาได้ว่าภูมิอยู่ที่นั่นเขาเลยยกพวกบุกมาโจมตีแต่สัมผัสกับตำรวจคนอื่นๆก็ช่วยกันปิดทางเข้าไว้ได้ทันคนของนานาเลยบุกเข้ามาไม่ได้แต่จากนั้นนานาก็สั่งให้เผาโรงพักเพราะเป้าหมายของเขาคือการฆ่าภูมิโดยไม่สนวิธีครูเทพที่ตามมาเห็นโรงพักถูกเผาจึงได้ลุยเข้าสู้อย่างสุดกำลังเพื่อเปิดโอกาสให้คนในโรงพักหาทางหนีออกมาโดยหลังจากจัดการพวกลูกน้องจนหมดครูเทพก็ลุยเข้าสู้กับนานาและสามารถเอาชนะได้แบบชิวๆโดยในตอนแรกครูเทพจะจับเป็นแต่เมื่อนานาพูดคำที่ไม่สมควรออกมาครูเทพก็ฆ่าเขาทิ้งในทันทีซึ่งการตายจากไปของลูกชายก็ทำให้ดาดาเสียใจและแค้นมากๆแต่ตอนนี้บาลียังถูกจับอยู่เขาเลยต้องยอมอยู่เฉยไปก่อนซึ่งเมื่อเขามารับศพลูกชายครูเทพก็ได้ให้หมออ่านผลชันสูตรให้ดาดาได้รู้ว่านานาถูกฆ่าตายด้วยวิธีไหนและหลังจากนั้นในตอนที่คนของดาดากำลังจะจุดประทัดเพื่อทำพิธีแห่ศพครูเทพก็ได้เข้ามาห้ามพร้อมให้เหตุผลว่ามันส่งเสียงรบกวนโรงพยาบาลโดยถึงแม้มันจะเป็นพิธีแห่ศพแบบเงียบๆแต่พวกชาวบ้านก็ยังพากันปิดร้านเพื่อเป็นการแสดงความเคารพยำเกรงแต่จากนั้นครูเทพก็ตามมาประกาศให้ชาวบ้านเปิดร้านได้ตามปกติเพราะคนที่ตายไม่ใช่ทหารกล้าไม่ใช่คนดีที่น่ายกย่องแต่เป็นคนชั่วที่ไม่ควรได้รับเกียรติใดๆโดยหลังจากทำพิธีศพเสร็จเรียบร้อยดาดาก็สั่งให้ทนายช่วยบาลีออกมาเพื่อที่จะได้แก้แค้นเอาคืนครูเทพ ตัดฉากมาที่ภูมิแม้อาการบาดเจ็บของเธอหายดีแล้วแต่แผลทางใจของเธอมันยังสาหัสจากนั้นครูเทพจึงได้พาเธอไปหาครอบครัวของระวีโดยถึงแม้พวกเขากลัวว่าจะเดือดร้อนแต่เมื่อรู้ว่ามีสายเลือดของระวีในตัวภูมิพวกเขาก็ยอมรับเธอเป็นคนในครอบครัวซึ่งนั่นก็ทำให้เธอมีสภาพจิตใจที่ดีขึ้น ตัดฉากมาที่บาลี หลังออกจากเรือนจำมาได้ เขาก็ไล่ล่าจัดการตำรวจทีละคน เพราะเขารู้ว่าความเดือดร้อนของคนรอบตัว คือสิ่งที่ทำให้คุรุเทพเจ็บปวดมากที่สุด โดยถึงแม้คุรุเทพจะตามไปช่วยได้ทัน แต่ทุกคนก็ล้วนแล้วแต่บาดเจ็บหนัก จนต้องพาตัวมารักษาที่โรงพยาบาล แต่หลังจากนั้นแทนที่สื่อจะประณามต่อว่าคนของดาดา เรื่องที่ใช้ความป่าเถื่อนทำร้ายตำรวจ สื่อกลับหันมารุมโจมตีคุรุเทพ ว่าความเลือดร้อนของเขาคือต้นเหตุ ที่ทำให้ลูกน้องตำรวจต้องเดือดร้อน จากนั้นคุรุเทพจึงได้ให้สัมภาษณ์ เพื่อตอบโต้ตรรกะความคิดผิดๆของผู้คนในสังคมที่บิดเบี้ยว และหลังจากนั้นเขาก็ประท้วงหยุดงาน เป็นเหตุทำให้เกิดความวุ่นวายทั่วเมือง จนมุขมนตรีต้องมาจัดการปัญหาด้วยตัวเอง ซึ่งมันก็เป็นแผนของคุรุเทพที่ต้องการแสดงให้ประชาชนและรัฐบาลเห็นถึงความสำคัญของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ว่าหากวันหนึ่งตำรวจไม่ทำงาน โจรผู้ร้ายก็จะก่อเหตุอย่างเหิมเกริม ส่วนประชาชนก็จะทำผิดกฎโดยไม่เกรงกลัว ซึ่งคุรุเทพก็หวังว่าหลังจากนี้ ประชาชนจะให้เกียรติเจ้าหน้าที่ตำรวจ ส่วนรัฐบาลก็จะให้การสนับสนุน โดยหลังจากนั้นเมื่อมุขมนตรีถามว่าต้องการให้ช่วยอะไร คุรุเทพก็เล่าให้ฟังถึงเรื่องการค้าทรายผิดกฎหมาย และปัญหาความอยุติธรรมทางชนชั้นวรรณะ ซึ่งมุขมนตรีก็เข้าใจและอยากจะช่วย เขาเลยให้อำนาจคุรุเทพอย่างเต็มที่ เพื่อที่จะจัดการปัญหาเหล่านั้นให้หมดไป โดยหลังจากได้รับอำนาจจากมุขมนตรี คุรุเทพก็บุกไปจับดาดาและเครือข่ายของเขา แต่ก่อนที่จะถึงวันขึ้นศาล ผู้บัญชาการประกาศก็ถูกบาลีฆ่าตาย เพราะเขาคือพยานคนสำคัญที่จะเอาผิดดาดา หลังจากนั้นคุรุเทพเลยต้องไปขอให้ภูมิมาเป็นพยาน แต่เธอก็ปฏิเสธเพื่อความปลอดภัยของลูกชาย เพราะเธอรู้ดีว่าในวันที่พ่อพ้นโทษ พ่อจะตามไล่ล่าและฆ่าลูกชายของเธอแน่นอน ในวันพิจารณาคดีศาลได้ตัดสินให้ดาดาพ้นข้อกล่าวหา เนื่องจากไม่มีพยานหลักฐานเพียงพอ แต่หลังเขาได้รับการปล่อยตัว ชาวบ้านวรรณะต่ำที่ไม่พอใจผลการตัดสิน ก็เข้ามาปาหินใส่ดาดา จนเป็นเหตุทำให้เกิดความวุ่นวายที่หน้าศาล ทางด้านคุรุเทพเลยใช้โอกาสนี้ แอบตามไปจัดการดาดาเพื่อจบความแค้น โดยหลังจากจัดการพวกลูกน้องได้ทั้งหมด คุรุเทพก็ลุยเข้าสู้กับดาดา แต่ในตอนที่เขากำลังจะลงมือฆ่า บาลีก็ได้เข้ามาขวาง การต่อสู้สุดเดือดของทั้งสองเลยเกิดขึ้นอีกครั้ง แม้ในตอนแรกมันเป็นการต่อสู้ที่สูสี แต่ในท้ายที่สุดคุรุเทพก็เป็นฝ่ายชนะ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน ภูมิก็เข้ามาฆ่าพ่อด้วยเท้าของเธอเอง เพื่อให้มั่นใจว่าหลังจากนี้ ลูกของเธอจะมีชีวิตรอดและปลอดภัย หลังจากนั้นคุรุเทพและตำรวจลูกน้องก็ถูกคณะกรรมการสอบสวนสั่งพักงาน โทษฐานที่ไม่สามารถควบคุมเหตุจลาจลได้ แต่ความจริงแล้วคุรุเทพคือคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุจลาจลที่เขาจัดฉากสร้างขึ้นเพื่อที่จะฆ่าดาดา ระบบกฎเกณฑ์ที่อยู่เหนือความเป็นคน คืออาวุธสุดชั่วร้ายที่มนุษย์สร้างขึ้น
ในหนังเรื่องบาฮูบาลี บาฮูบาลีทำอะไรกับอวันติกาหลังสารภาพรัก 1. ตั้ง status ใน Facebook 2. ช่วยแก้แค้น 3. อาบน้ำให้ ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดแชร์ เจอกันใหม่คลิปหน้า ทุกวันศุกร์เสาร์6โมงตรง สวัสดีค่ะ